สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขออวยพรให้ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะ ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้พวกเรากลับมามีรอยยิ้มได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากจะฝากให้คุณผู้ชมที่จะเดินทางกลับไปต่างจังหวัดนะคะ ขอให้ขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสติในการใช้รถด้วยนะคะ
ช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะรู้สึกว่าเราควรได้เฉลิมฉลองและเราควรจะมีความสุข เราอาจจะใช้ชีวิตกันแบบสนุกสนานจนลืมลืมว่าอุบัติเหตุมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะคะไม่ว่าจะไปสนุกสนานกันแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าประมาทพยายามที่สุดที่จะมีสติระวัดระมัดระมัดระวังในแง่ทั้งการขับรถการใช้ชีวิตการเฉลิมฉลองทั้งหลายเพราะว่าสำคัญกว่าฉลองช่วงสงกรานต์คือใช้ชีวิตต่อในปีนี้อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันเยอะๆนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยกันในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะครับ วันนี้อยู่กับโบ๊ทสิริโรจน์นะฮะผ่านทาง True Be Room เช่นเดิมในช่วงของโควิด สิบเก้า แบบนี้ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์ด้วยนะครับ อย่าลืมครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมครับ มาดูที่เรื่องแรกข่าวบันเทิงนะ แต่ไม่ค่อยบันเทิงสักเท่าไหร่สำหรับคดีของคุณแตงโม นิดานั่นเองนะฮะตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าคดีจะมีการปิดจบในวันที่ สิบแปด เมษายน แต่ว่าทางทนายเดชาก็เหมือนกับได้ออกมาพูดนะครับ ว่าอาจจะมีการเลื่อนไปก่อน จะเป็นวันที่เท่าไหร่ไปดูกันหน่อยครับ ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเตรียมการแถลงปิดคดีนักแสดงสาวแตงโม นิดาครับเหตุตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตปริศนาหลังจากมีการสอบสวนพยานและก็หลักฐานต่างๆได้เผยว่าเตรียมปิดคดีแตงโมในวันที่ สิบแปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแต่ล่าสุดครับในเพจ Facebook ทนายคลายทุกข์ซึ่งเป็นทนายของคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมนั่นเองครับได้แจ้งข่าวถึงพี่น้องสื่อมวลชนในเรื่องของคดีแตงโมว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนผมได้รับแจ้งจากตำรวจว่าวันที่ สิบแปด เมษายนจะมีการเลื่อนการแถลงข่าวปิดคดีแตงโมออกไปก่อนต้องรอสอบพยานปากสุดท้ายครับในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนจึงเรียนมาเพื่อทราบครับ อ่ะมาต่อกันที่ประเด็นร้อนครับหลังจากแถลงข่าวของนิกคุณาทิพย์นะและก็ป้าแตงครับโดยเฉพาะป้าแตงที่ออกมาร้องไห้พร้อมบอกกับสื่อว่าตนเนี่ยไม่ใช่แม่บ้านแต่อย่างใดและก็ห้าปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นกลุ่มของโมอามีนา งานนี้ครับโมอามีนาขอพูดบ้างโดยเธอได้เปิดใจกับอมรินทร์นะครับบอกว่าถ้าจะออกมาพูดกันว่าตลอดห้าปีไม่เคยเห็นกลุ่มฮิปโปไม่เคยเห็นพี่โมหรืออะไรใช่ถูกต้องเลยก็เพราะว่าพวกโมเนี่ยไม่เคยเข้าไปวุ่นวายในบ้านไงพวกโมไม่เคยเข้าไปวุ่นวายที่จะต้องรู้ชีวิตประจำวันจะต้องอยู่ในทุกซีรีส์ไง เราอยู่ในวันที่พี่เขาลำบากเราอยู่ในวันที่พี่เขามีปัญหาส่วนป้าแตงที่บอกว่าเป็นคนดูแลพี่แตงโมจำไม่ผิดป้าแตงคือแม่บ้านคนดูแลพี่แตงโมคือพี่กระติกแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลที่เขาขายงานโดยแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลนะครับเขาก็ต้องช่วยพี่แตงโมขายงานเพราะหนึ่งคือพี่แตงโมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนซึ่งป้าแตงก็ได้เงินเดือนนี่คะ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนดูแลคุณพ่อด้วย พอเสร็จจากพิธีไว้อาลัยคุณพ่อพี่แตงโมก็ยังให้ป้าแตงเนี่ยเหมือนเดิม สองหมื่นห้าพัน บาทต่อให้ตนเองไม่ได้ไปอยู่ในบ้านนั้นเหมือนกลุ่มชั้นสองที่ออกมาแถลงข่าวตนเองก็ไม่รู้จักรู้จักเฉพาะที่โมเนี่ยคุย สิบสามถึงสิบสี่ คนในรูปที่ถ่ายตอนรวมพิธีไว้อาลัยนอกเหนือจากนั้นที่เห็นในที่น้องแถลงข่าวกันเนี่ยไม่รู้จักและอย่ามาแอบอ้างว่าเป็นกลุ่มสตาฟเพราะคุณไม่ใช่ซึ่งพี่กระติกเนี่ยเป็นคนถือสมุดคิวอันนี้เขาเรียกดูแลแต่ป้าแตงคือแม่บ้านครับ ใครอยากฟังอีกทีนึงก็ลองไปฟังคุณโมอามีนาได้ออกมาแถลงแล้วกันนะครับมาที่เรื่องต่อมานะครับสำหรับน้องเนย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กันบ้างนะในวัย ยี่สิบห้า ปีของเธอวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ ขอร่วม Happy Birthday ครับให้กับน้องเนยนะฮะสมาชิกคน cute ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เจ้าของฉายาคุณอบนะฮะของแฟนๆครับหลังจากเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาเธอคนนี้ได้ฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเข้าสู่เบญจเพสอย่างเต็มตัวครับซึ่งแน่นอนฮะว่าแฟนคลับคนรักคนเชียร์คุณอบเนี่ยไม่พลาดที่จะติดแฮชแท็กร่วมอวยพรวันเกิดจนฮอตครองเทรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กเนย twenty-fifth best birthday และก็ keyword ว่า best day น้องเนย day นะครับพร้อมกับแชร์ช็อตสวย cute ของเธอกันมากมายเลย สำหรับสาวเนยการธีรานะครับ นอกจากเธอยังมีฉายาว่าอาวุธลับ หรือว่าตัวละครลับของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั้นครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนขี้อายมากๆ ทำให้ไม่ค่อยกล้าแสดงออก รวมทั้งมีพื้นฐานการร้องและการเต้นที่น้อยกว่าสมาชิกคนอื่นๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นมานะพยายามทำให้ณเวลานี้ครับ เธอกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกตัวท็อป และมีฐานแฟนคลับที่โดนสาวคิ้วแบบแอบโก๊ะคนนี้เนี่ยตกอยู่จำนวนไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ โดยในการเลือกตั้งเซนบัสึ General Election ล่าสุดในปีนี้ สาวเนยครับได้เสียงโหวตมากเป็นอันดับที่สาม และเป็นสมาชิกหนึ่งในสามคนที่ได้เสียงโหวตทะลุแสนกันเลยด้วยครับ อืมน้องเนยก็เป็นหนึ่งในสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ตัวผมเองเนี่ยชื่นชอบและน้องก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะฮะ Happy Birthday อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับสาวมิย่าทองเจือครับ ลูกสาวของพี่พีททองเจือนั่นเอง เธอบอกว่างานแสดงนี่แหละคือสิ่งที่เธอชอบมากๆครับ รู้ตัวอีกทีก็หลงรักในงานแสดงเข้าซะแล้วครับสำหรับนักแสดงสาวมิย่าทองเจือ ลูกสาวของพ่อพีททองเจือ เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับล่าสุดขึ้นแท่นเป็นนางเอกในภาพยนตร์ดัง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ้าตัวเผยว่ามีโอกาสอยากจะทดลองทำในหลายๆด้าน เพื่อหาคำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบอะไร หรือถนัดด้านไหน
หนึ่งสองสามครับ
โชคดีที่มีคุณพ่อและก็คนในครอบครัวเนี่ยคอยสนับสนุน
เตรียมตัวนะครับหนึ่งสอง สามครับ
คอยไปให้กำลังใจในทุกๆที่
โอเค
ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกแฮปปี้มากๆที่ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดครับ
โอเค
อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
คุณพ่อก็ส่วนมากไปทุกคิวเลยไปอยู่ด้วยทุกคิวเลยค่ะไปไปช่วยกำกับว่าตรงนี้ให้ทำอย่างนี้แล้วก็ให้มองอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยดีใจค่ะก็จริงๆก็ทั้งครอบครัวไปด้วยทุกคิวเลยค่ะก็ไป support ด้วยทุกคิวเลยใช่ทั้งครอบครัวเลยค่ะพี่น้องพ่อแม่ <laughs> จริงๆรู้สึกดีก็รู้สึกไม่เหงาค่ะแบบมีพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วค่ะยิ่งหนูสนิทกับพี่เซย่ามากเลยก็เลยรู้สึกเหมือนมีเพื่อนสนิทไปด้วยทุกที่ค่ะชอบค่ะชอบมากชอบชอบการแสดงมากค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้แสดงด้วยแล้วก็รู้ตัวเลยว่าชอบจริงๆก็เอ่อก่อนหน้านี้หนูก็เรียนการแสดงที่ D Dance มาก่อนค่ะเรียนกับครูเอ ค่ะ
พอลงไปเรียนจริงๆแล้วกลับมาเล่นจริงมัน มันยากไหม
มันก็ยากตรงที่มันมีคนอื่นร่วมซีนด้วยแล้วเราก็ต้องถ้าเราพลาดก็ทำให้ทุกคนพลาดไปด้วยค่ะเหมือนมันก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยจริงๆหนูอยากทำทุกอย่างเลยค่ะจริงๆแบบอยากทำได้หมดค่ะอยากเป็นทั้งนักร้องเป็นนักแสดงพิธีกรได้หมดอยากลองทำทุกอย่างว่าแบบอยากลองดูว่าชอบอันไหนที่สุด
อืมชอบเวลาเธอให้สัมภาษณ์นั้นเธอก็อยากจะเป็นทั้งนักแสดงนักร้องทำทุกอย่างเลยเรียกว่าความสามารถของเธอเนี่ยครบถ้วนนะเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเธอในอนาคตแล้วกันนะครับมาที่เรื่องต่อมาสำหรับคุณตั๊ก บงกชกันบ้างครับตัวเธอเองบอกว่าช่วงนี้นะไม่ต้องมาชวนเธอไปปาร์ตี้ไม่ต้องชวนเธอไปกินเหล้าไปสังสรรค์ใดๆทั้งสิ้นสาเหตุเป็นเพราะอะไรไปฟังกันหน่อยครับ วันที่ สิบห้า เมษายนครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณตั๊ก บงกชเบญจรงคกุลครับโดยเจ้าตัวบอกว่าเธอจะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวในการปฏิบัติธรรมไม่พร้อมปาร์ตี้ไม่พร้อมเจอใครไม่พร้อมไปไหนแล้วก็เลิกเหล้าเลิกไวน์ตลอดชีวิตแล้วนะรู้ยังซึ่งเธอก็ได้บอกว่าที่เธอทำแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากจะปฏิบัติธรรมถวายคุณแม่ครับเนื่องจากคุณแม่เนี่ยเสียวันที่ สิบห้า เมษายนตรงกับวันเกิดจึงทำบุญเลี้ยงพระมาตลอดงดเลี้ยงเหล้าหรือว่าปาร์ตี้ใดๆเลิกเหล้าเลิกไวน์ตลอดชีวิตจะเคร่งไปไหนเพราะว่าอยากไปอยู่ในที่ดีๆเมืองมนุษย์ก็สบายดีแต่ว่าหลังละโลกไปแล้วไม่รู้เอาอะไรไปได้บ้างพระเกจิหลายองค์เนี่ยท่านเคยกล่าวไว้ว่าได้แต่บุญไปเลยคิดว่าปีนี้ สามสิบเจ็ด แล้วเร่งทำหน่อยกลัวตายไปแล้วหอบบุญไปน้อยศีลวิปัสสนากรรมฐานสมาธิสร้างบุญได้ไม่เสียเงินหากไม่เดือดร้อนทำทานไว้บ้างการทำบุญให้บรรพบุรุษเป็นการแสดงความกตัญญูและระลึกถึงท่านเสมอปีใหม่นี้นะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ อืมเรียกเป็นความตั้งใจที่เรียกว่าดีมากขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ทางด้านของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์กันบ้างครับตัวเขาเองล่าสุดเห็นว่ามีคนติดตามครบ สิบสี่ ล้าน followers แล้วแสดงความยินดีกันหน่อยครับ ฮอตไม่หยุดนะฮะฉุดไม่อยู่นะครับสำหรับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ครับที่เรียกว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ทำเอาโลกโซเชียลเนี่ยฮือฮาอยู่ตลอดและล่าสุดนะกับความรักแฟนๆที่มีต่อไบร์ทนะครับก็ทำให้แฟนๆเนี่ยหวีดกันลั่น Twitter กันไปเลยครับต้องบอกว่าไบร์ทเนี่ยมีความสามารถหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการแสดงเสียงร้องหรือว่าเต้นหนุ่มไบร์ทก็ทำได้นะครับซึ่งนอกจากงานแสดงฮะเจ้าตัวก็เป็นที่ฮือฮามาตลอดงานเพลงของเขาก็ยังเป็นเครื่องพิสูจน์และก็การันตีนะครับได้ถึงคุณภาพซึ่งเพลงล่าสุดครับยอมทั้งใจที่เจ้าตัวได้ทำออกมาและได้นางเอกสาวอย่างเบลล่ารานีเนี่ยมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอก็พุ่งทะยานหนึ่งล้านวิวนะครับเป็นที่เรียบร้อยซึ่งถือว่าเป็นหนุ่มฮอตที่เก่งครบเครื่องจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ